แล้วก็ TFR ก็ ปั้มดีเซลรั่ว ตรงนี้ก็เดี๋ยวส่งซ่อมครับ ปั้มดีเซลน้ำมันรั่วออก ครับเนาะ TFR จอดอยู่ ครับ ครับ ก็เตรียม ส่งซ่อมปั้มดีเซล ก็จะมีเพิ่มเติมก็จะเป็นพวกซีล ซีลฝาหน้าซีล เอ่อข้อเหวี่ยงครับ ก็เปลี่ยน สวัสดีครับผม ผมช่างตั้มวิภาวดีออโต้ครับ วันนี้ก็รับเข้าอีกหนึ่งงาน อีกหนึ่งเคสนะครับผม ตอนนี้ก็ ลูกค้าแจ้งว่ามีน้ำมันรั่วนะครับผม ก็ได้ทำการ เช็คแล้วก็พบว่าปั้มดีเซลรั่วนะครับผม ก็ได้ถอด ออกมาแล้วครับผม ก็ได้ส่งซ่อมไปที่เรียบร้อยแล้ว ครับ แล้วนี่ชุดหรือ หรือออกไปที่เรียบร้อยแล้วก็ส่งซ่อม แล้วก็ เอากลับมาแล้วครับ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อย ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยครับผมก็ยังไม่ได้ประกอบ ก็รื้อตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยครับ อะไรเก่าก็อยู่นี่ นะครับ แกนปั๊มแล้วก็พวกชุดซ่อม แล้วก็สปริงหักด้วยนะครับ เนี่ยอะไรที่เปลี่ยนออก ครับ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีเพิ่มเติมก็จะเป็นพวกยางฝาหน้าพวกนี้ครับ ซีลฝาหน้าพวกนี้ก็ต้องไล่เปลี่ยนให้ใหม่หมด เพราะว่าน้ำมันรั่วด้วย นะครับ อะไรเก่าก็อยู่ในถุงครับของเก่า แกแล้วก็กำลังไล่ประกอบให้ ดูครับ หน้าก็รั่วด้วยครับ คราบน้ำมันรั่ว
เข้าปั๊ม เปลี่ยนให้เลย
ฮะ
พอเข้าปั๊มขึ้นเลย
อ่าเปลี่ยนใหม่หมดละ มันเป็นห้อย เนี่ยมันต้องเปลี่ยนมันเป็นห้อย มันลอยปะ กันหลัวซีลมัน
ซีนะ
อ่า ซีลกับสปริงหักอ่า
สปริงด้วยเลย
นี่ดิ ซีล
หักมาอยู่แล้วปะ
หักมาอยู่แล้ว โอเคเรียบร้อยพอประกอบ ครับผม ISUZU TFR ก็ ประกอบเสร็จสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วครับผม งานซ่อมปั๊มดีเซล ก็ส่วนรั่วเป็นลูกค้ายังไม่ทำนะครับ รั่วเยอะเลย อันนี้ก็ทำเฉพาะรั่วน้ำมันดีเซลรั่ว ก็เรียบร้อยครับผม งานวันนี้ รั่วแล้วครับตอนมาได้หยดเลยนะ ดีเซลเลยหยดลงข้างล่างเลย เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูอะไรที่เราเปลี่ยนออกว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นพวก ยางโอลิง ยางฝาหน้าพวกนี้พวกซีล พวกซีล ซีลข้อเหวี่ยง ซีลฝาหน้าตัวนี้ครับแล้วก็ปั๊มก็จะมีเปลี่ยน แกนปั๊มให้ ตัวนี้เป็นรอยนะครับเนี่ยที่น้ำมันรั่ว เพราะว่ามันสึกแกนมันแข็งไอซีลมันแข็งแล้วก็ มันก็กัด กัดไอ้นี่เนี่ยจนเป็นร่อง อ่าจนเป็นร่องมันก็ไม่อยู่ อ่าเนี่ยชุดซ่อมตัวนี้ครับ พวกสปงสปริงเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่หมดครับเพราะว่าหัก นี่ซีล ปัญหาก็คือตัวนี้แหละที่มันรั่ว อ่า ครับ ก็ส่งร้านดีเซลทำครับ ก็วันวันเดียวก็เสร็จครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยสตาร์ท แล้วก็ไล่ระบบน้ำครับแล้วก็ออกไปลองวิ่ง ครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผม ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาดูคลิปก็สวัสดีครับผม